ฟินซะเหลือเกินอาบน้ำด้วย มีอาหารให้กินด้วย มีคนอาบน้ำให้ด้วยนะคะ
เอาลง เอาลงไป
ตูม
เอา
<laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้อยู่กับเราช่องเปาตามติดชีวิตช้างนะคะ
แป๊บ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  หาเชือกแล้ว เอ้ยไม่หรอกไม่หรอก
ผมเห็นผลไม้แล้วครับ เอาไปให้แม่กินน้ำแล้วลูกแล้ว
อุ้ย เจอแล้วมิ่งบอกผมเจอแล้วไม่เจี๊ยบ
<laughs>
เห็นมัน
นี่ไง แนวกินผมอยู่นี่ไง
เห็นว่า
โอ้ยหน่อยยิบได้บ่
เอา
ยิบถนัดบ่ครับ ยิ้มถนัดบ่พ่อเปา
ดูความพยายามของน้องมิ่งดิ
โอ้โห ได้ก้อน ได้ลูกใหญ่มากเลยนะคะ เปียงใหญ่
เปียงหมดไงเฮ็ดจังไดบัดนี้
<laughs> ก็ได้เปียงใหญ่แท้มิ่ง
อู้อย่าว่า เจ้ากินได้บ่น่ะ เดี๋ยวเราเอาตะกร้าใส่ไปให้มิ่งกัน เราเอาถังใส่น้ำให้เพิ่นกินก่อน กินน้ำก่อน นี่เอา เดี๋ยวตะกร้าเราเอาไปให้คุณแม่กินด้วย ตะกร้าเดี๋ยวผมบอก
นี่แม่พ่อเปาว่างไว้อยู่ข้างนอกตะกร้าแม่มิ่ง นี่แม่นี่แม่เอานี่นี่นี่พ่อเปาอัน อยู่ในตะกร้าแม่ แป๊บนึง
ตะกร้า
กินมันเกี่ยวช้างหน่อยกินมันเกี่ยว รถไฟมาละเปา
เลย บ่ไปไหนเลย
อ๋อพ่อนั่นติพ่ออัน
พ่อ แม่โมมี
พ่อของแม่โมเมนะคะ
นะ
นึกว่าใครแม่เจี๊ยบก็มองอยู่ตั้งนาน
แต่งตัวยังรอเลย
<laughs> แม่เจี๊ยบก็มองอยู่ตั้งนาน
แต่งตัวอย่างรอเลย
พ่อ คุณพ่อของพ่อโมเมนะคะ
แต่งตัวอย่างรอเลย อู้เพิ่นหมอมข้างล่างวะข้างล่างมีของดี แคนตาลูป นี่อยู่ข้างล่าง
อือหือ ปอกเปลือกออกอย่างดีเลยนะคะ
เหมือน พูดเสียงยำไหม เดี๋ยวอาบน้ำช้างหน่อยก่อน อาบน้ำช้างหน่อยก่อน
สงสัยแม่เย็นล้างไว้ให้นะนี่ แม่เย็นปอกไว้ให้เลยโอ้โห
มานี่มานี่อาบน้ำก่อนวิ่งมา
ขอบคุณแม่เย็นนะครับ
วิ่งมา อาบน้ำด้วยกินไปด้วย อ้าว
อาบน้ำอีกแล้วบะมิ่ง
มันร้อน มาพี่กินไหม ตะกร้าลาไหม เร็ว เออกินตะกร้าเร็วเห็นป่ะ เออนั่นแหละ เฮ้ยกินอยู่ตะกร้าบ่มันกินตะกร้าบ่พี่
เซมิ่งกินตะกร้า
เออ บอกไปแล้วผมบอกไปไหน หลงครับหลงสาว อาบน้ำก่อน อาบน้ำมันร้อนอากาศร้อน น้ำ กินน้ำเพื่อกินน้ำเร็ว
อุ้ยผมได้ยินเสียงน้ำแล้ว
อ้าว
โอ้
มีอาหารล่อ
มีอาหารล่อ เพื่อน อยู่นิ่งเลยนะคะอยู่นิ่งเลย เพราะว่ามีอาหารล่อ
เอา เอา
อยู่ซื่อๆมิ่งอยู่ซื่อๆล้างตาให้ผมน้ำครับพ่อ
อยู่ซื่อหลายอยู่ซื่อ
อุ้ยฟินซะเหลือเกินอาบน้ำด้วยมีคน มีอาหารให้กินด้วยมีคนอาบน้ำให้ด้วยนะคะ สบายกว่ามิ่งไม่มีแล้วใช่ไหมมิ่ง สบายกว่าผมไม่มีแล้วครับ
เอา ล้างหนาวก่อน
เล็บมิ่งยังคือดำแต่
ไหน อะไร
เล็บมิ่งไหม
โอ้ เล็บบ่ได้แต่งบ่ได้ทาสี
<laughs> ไม่ได้คัดเล็บบ่มิ่ง
เนี่ย
ว้ายเล็บดำ
เอ้า
ว้ายลอยละครับ เย็นสบาย อาบน้ำเย็นสบายครับผม
นิ่งเลย
แซ่บแท้ว่า
ว่า
แคนตาลูปคือแซ่บแท้ครับ
ยืนกินแบบฟินๆเลยเดี๋ยวไป เริ่มจากน้ำง่ายแล้ว กล้วยไปน้ำ กล้วย เอากิน จำ เก่งมากเก่งมาก ตัวนี้เปิดหน้าเลยแล้วหัวใจหัวปอดไม่เหรอ นี่เราต้องมีวิธีล่อครับเวลาอาบน้ำ
ต้องมีแนวให้ผมกินได้ครับ มือน้อยๆนี่เอาหยิบได้บ่เอาหยิบได้บ่เอาโอ้หยิบได้บ่น้อ
อากาศเย็นสบายอาบน้ำเราเย็น เย็นสบายไปนอนตัวบัดนี้
กินอิ่มแล้วก็ไปนอน
ทีนี้บอกว่าสิพาไปนอนเด้บัดนี้
เออ
ไปกล่อมนอนเด้บัดสิหลับบ่บุ ยิ้มแล้วสิได้ไปกล่อมนอน อ้าว
พ่อเปาสิพาหลาไปนอนเด้บัดนี้
โอ้ยเสียงเนี่ย
ตดสามเทื่อแล้วได้ดิมิ่ง
ตดลั่นครับ
<laughs>
ตดผมลั่นครับไม่เตี้ย เอา กินกินกิน กินเลยยิ้ม
กินอิ่มไปกินอิ่มเลยพาไปนอน
ยิ้มยัง เดี๋ยวเราสู้ไว้ข้างบนก่อนที่แรกเรากลัวมิ่งจะวิ่งหนี เราก็เลยแบบ ผูกไว้นะอาบน้ำก่อนตอนนี้มิ่งเริ่มชินแล้วต่อไปเขาก็สิได้แบบเอาเนี่ยมาหล่อจริงๆครับเรารู้วิธีแล้ว
ผมสิไปนอนมิ่งไปนอนไปนอน
นอนมาพี่มาเอา
จะไปไสน่ะ
เอาเมียหายพุ่นเมียอยู่พุ่น
<laughs>
กลับไป
ไปรักพี่มิ่ง
พุ่นอ่ะเมียอยู่พุ่น มา
มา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 นอนแล้วมานอนแล้ว
มาพี่
มาเร็วมาเร็ว
มามามา
เอาสาดมาพ่อเปาปูปูสาดนอนแล้วเร็ว
ตัวสาดก่อน
เฮ้ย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 
เดี๋ยวมาบอกเอาสาดก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวเข้าไปเอาสาดก่อน
อุ้ยไกลขึ้นหลายแต่
ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว
<laughs> ขั้นอีกแล้วครับโอ้ย ต้นไม้ต้นนี้เป็นของมิงเด้อค่ะ
อาบน้ำแล้วตัวดำขี้มี่เลย
<laughs> พุ่นพุ่น
อาบน้ำแล้วตัวดำขี้มี่เลยไม่เจ็บดูดิ เอา สาดปูพ่อสาดปู
เฝ้าเฝ้าครับเฝ้าพ่อเฝ้าปูเลยครับ ผมง่วงแล้วครับ
เอาลงเอาลง เดี๋ยว
โอ้ยเตะศาสตร์นี้แล้ว
เอานอนลง เสียง เสียง เออ เอา ถอย เอา ถอยถอยถอย ถอย เดี๋ยว เอา
<laughs>
เอาไป
<laughs> ชุดมิ่งชุดนี้คือรอแต่ว่าวิ่ง
ชุดผ้าคลุม
ชุดยังรอเลยครับชุดนี้โอ้โหย
เป็นยังไงนะ
<laughs>
โอ้บดึงว่ะ สงสัยหมักเลย
มากมากครับไล่เท่มากเลย <laughs> เฮ้ย
นี่ โอ้ย มานอนที่
ขี้ดื้อน้อย ไปนอนไปนอน
เอานั่งลง
นั่งนั่งนั่ง
นั่งลงดิ
นั่งลงแล้ว
นั่งลง นั่งลงก่อน นั่งลง
นั่งลงนั่งลงกินบ่ผลไม้กินบ่แค้นตะลุกมัน
นั่งลง นั่งลงดิ
นั่งลงโอ้ยจีนั่งตักโอ้ยจีนั่งตัก
ฮะ นั่งตักนี่ นั่งลงนั่งลง นั่งพี่ พี่ อุ้ยอย่าเกิดเพียงขาดดู มาเร็วมาเร็ว นั่งลง นั่งลง นั่งให้ดี เอานอนนอนลง
นอนลง
นอนลง นอนลงดิ นอนลง นอนลงไป
ตุ่ม <laughs>
เอา ป้อน สิรับบ่เด้อ อาบน้ำกินอิ่มแล้วก็นอน เอา
รับตามิ่งวันนี้รับตาเลย
หลับตา หลับตาน้ำ โอ้ลูก ก็ อย่าลืมเข้ามาให้กำลังใจน้องมิ่งกันเยอะๆนะครับผมก่อนอื่นก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับคำไหนที่พูดจาไม่สุภาพก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผมก็อย่าลืมเข้าไปรับชมคลิป ตอนต่อไปด้วยนะครับลากันแล้วครับสวัสดีครับเอามิ่งสวัสดีครับครับ ครับโอ้